เคยไหม อยู่คนเดียวในห้องเงียบๆแล้วรู้สึกอึดอัดทั้งที่ไม่มีใครทำอะไรเราเลย โทรศัพท์เงียบเกินไป ข้อความไม่เด้ง ไม่มีเสียงเพลงไม่มีเสียงใครเรียกชื่อเรา แล้วอยู่ดีๆใจก็เริ่มรู้สึกว่างเปล่า แบบแปลกๆ ความเงียบ มันไม่ได้น่ากลัวเพราะมันมีปีศาจ แต่มันน่ากลัวเพราะมันทำให้เราได้ยินเสียงในหัวตัวเอง เสียงที่บอกว่าเรายังไม่เก่งพอ เสียงที่บอกว่าเราล้มเหลว เสียงที่ทำให้เราคิดถึงอดีต หรือกลัวอนาคต ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วย เสียงรบกวน เราฟังเพลงตอนเดิน ดูคลิปตอนกิน คุยกับใครบางคนทั้งที่ในใจไม่ได้อยากคุย เราไม่ได้กลัวความเงียบหรอก เรากลัวสิ่งที่ความเงียบมันจะเผยให้เราเห็น เพราะเมื่อไม่มีเสียงใครเราจะเริ่มได้ยิน ตัวตนจริง ๆ ของเราเอง ลองคิดดูดีๆนะ เราถ่ายรูปตอนยิ้ม โพสต์ตอนมีความสุข แชร์ตอนสำเร็จ แต่ไม่ค่อยมีใครกล้าพูดถึง ช่วงที่เราไม่โอเค เรากลัวจะดูแย่ เรากลัวจะไม่เป็นที่ยอมรับ เรากลัวจะไม่มีใครสนใจ แต่ในความเป็นจริง ทุกคนก็มีช่วงที่เงียบมีช่วงที่ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันทั้งนั้น ความเงียบคือกระจก มันสะท้อนสิ่งที่เราไม่กล้าดู สะท้อนสิ่งที่เราซ่อนไว้ใต้รอยยิ้ม และเพราะแบบนั้นแหละ คนส่วนใหญ่ถึงกลัวมัน แต่ถ้าเรากล้าหันมองตรงๆ เราจะรู้ว่าความเงียบไม่ได้ทำร้ายใคร มันแค่รอให้เราฟังตัวเอง เพราะในความเงียบนั่นเอง เราจะเริ่มได้ยินว่าเราต้องการอะไรจริงๆ บางครั้งเสียงของหัวใจมันเบามาก จนต้องให้โลกเงียบทั้งใบก่อนเราถึงจะได้ยิน เราไม่จำเป็นต้องเติมเสียงตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องรีบโพสต์รีบตอบรีบคิดรีบทำ บางครั้งแค่เงียบแล้วอยู่กับลมหายใจของตัวเอง เราก็จะเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างที่เสียงดังแค่ไหนก็ไม่เคยสอนเราได้ อย่ากลัวความเงียบเลย เพราะมันคือที่พักของใจ เป็นพื้นที่ที่เราจะวางทุกอย่างลง แล้วค่อยๆกลับมาเจอตัวเองอีกครั้ง ในโลกที่ทุกอย่างรีบไปหมด ความเงียบอาจเป็นของหายากที่สุด และบางทีมันอาจเป็นสิ่งเดียว ที่พาเรากลับไปหาความสงบที่เราตามหามาตลอด นกพิราบ เราจะไม่เข้าใจเสียงของหัวใจตัวเอง ถ้าไม่กล้าอยู่กับความเงียบของมัน